Futures นะคะ หรือว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า คือสัญญาที่ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยตกลงกันว่าจะซื้อจะขายสินค้า โดยกำหนดราคาตั้งแต่วันนี้นะคะ แต่ส่งมอบและชำระเงินเนี่ยในอนาคต โดยผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ไม่จำเป็นต้องถือสัญญาไว้จนครบกำหนด แต่อาจจะซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ด้วย โดยผ่านตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องซื้อหรือขายตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ โดยการสร้างสถานะสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลย จะขายก่อนหรือว่าจะซื้อก่อนก็ได้เหมือนกัน โดยฝั่งผู้ซื้อสัญญาเนี่ยจะเรียกว่าสถานะซื้อหรือ long position ส่วนฝั่งผู้ขายนะคะ ก็จะเรียกว่าสถานะขายหรือ short position ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอตราสารอนุพันธ์ BBL ค่ะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าตราสารอนุพันธ์เนี่ยคืออะไร ตราสารอนุพันธ์คือตราสารที่มูลค่าขึ้นอยู่กับสินทรัพย์อ้างอิง โดยจะมีการกำหนดจำนวนสินทรัพย์อ้างอิง ราคา วันที่ส่งมอบในอนาคต ตัวอย่างของตลาดอนุพันธ์ เช่น สัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเภทฟิวเจอร์ ออปชั่น ฟอร์เวิร์ด และสวอป เป็นต้น ต่อไปนะคะ ประเภทของตราสารอนุพันธ์ค่ะ จะมีฟิวเจอร์ หรือสัญญาที่ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงซื้อหรือขายสินทรัพย์อ้างอิงภายในวันที่ทำสัญญาตามราคาและระยะเวลาที่กำหนด 2 นะคะ Forward เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าคล้ายฟิวเจอร์ แต่ผู้ซื้อขายตกลงซื้อขายกันนอกตลาด OTC มักใช้การทำซื้อขายเงินตราต่างประเทศและอัตราดอกเบี้ย ออปชั่น หรือสัญญาสิทธิ เป็นสัญญาที่ผู้ซื้อออปชั่นมีสิทธิซื้อหรือขายสินทรัพย์อ้างอิงในวันที่ครบอายุสัญญา ซึ่งผู้ซื้อจะใช้สิทธิ์หรือไม่ก็ได้ สุดท้ายคือ Swap ค่ะ เป็นสัญญาแลกเปลี่ยนกระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แบ่งเป็น 2 ประเภท คือ สัญญาสวอปอัตราดอกเบี้ย และสัญญาสวอปเงินตราต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นตารางตัวอย่างนะคะ ของ Future Forward Option แล้วก็ Swap ค่ะ ใบแสดงสิทธิอนุพันธ์ DW คืออะไร DW คือใบแสดงสิทธิอนุพันธ์ เครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรที่รับความเสี่ยงสูงได้ ซื้อขายบนกระดานหุ้นเหมือนหุ้นตัวหนึ่ง โดยราคาของ DW จะเคลื่อนไหวสัมพันธ์กับราคาหุ้นหรือดัชนีอ้างอิง หรือภาษาในวงการที่เรียกกันว่าหุ้นแม่ สร้างโอกาสทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง มองตลาดขึ้นเลือกเทรด Call DW มองตลาดลงเลือกเทรด Put DW เทรดได้ทั้งสองทิศทาง ปรับกลยุทธ์ได้อย่างยืดหยุ่น เสริมพลังพอร์ตหุ้นเดิมด้วยอัตราทด Gearing จาก DW ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่มาก เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการใช้เงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เทรด DW ได้แบบเรียลไทม์จากพอร์ตหุ้นเดิมที่มีอยู่ ไม่ต้องเปิดพอร์ตใหม่ เสริมประสิทธิภาพพอร์ตของคุณให้เติบโตด้วยการวางแผนเชิงรุกในทุกภาวะตลาด ต่อไปนะคะมาดูว่าการลงทุนในตลาดอนุพันธ์เนี่ยเหมาะกับใคร นักลงทุนในตลาดอนุพันธ์นะคะ ก็จะมีนักถัวความเสี่ยง นักเก็งกำไร นักค้ากำไร ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า พวกเขาเหล่านี้คืออะไรนะคะ ผู้ถัวความเสี่ยงค่ะ ลงทุนในสินค้าโดยตกลงราคาซื้อขายในวันนี้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาสินค้าในอนาคต นักเก็งกำไร เก็งกำไรโดยใช้อัตราทดจากการลงทุนด้วยเงินน้อย แต่อ้างอิงสินค้าราคาที่สูง นักค้ากำไร เป็นการลงทุนโดยปราศจากความเสี่ยง จากการซื้อและการขายสินทรัพย์เดียวกันในตลาดที่ต่างกัน แต่มีความสัมพันธ์ของราคาในทิศทางที่สวนทางกัน ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูใจความสำคัญค่ะ ตราสารอนุพันธ์ BBL นะคะ หมายถึงกองทุนรวมบัวหลวง ที่ลงทุนในตราสารอนุพันธ์ หรือตราสารที่มูลค่าขึ้นอยู่กับสินทรัพย์อ้างอิง เพื่อวัตถุประสงค์ในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารกองทุน หรือป้องกันความเสี่ยง เช่น กองทุนรวมตราสารภาครัฐไทยเพื่อความยั่งยืน ของกรุงเทพประกันชีวิต กองทุนเปิดบัวหลวงไดนามิกบอนด์ของ BBLAM หรือการลงทุนในตราสารอนุพันธ์ เช่น ใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ ผ่านตลาดหลักทรัพย์บัวหลวง ซึ่งเป็นบริษัทในเครือบัวหลวง ประเภทของสัญญาการใช้สิทธิ์ออปชั่น สิทธิ์ในการซื้อจะต้องจ่ายค่าพรีเมียมโดยมี 2 สถานะคือ Long Call ผู้ถือสิทธิ์ซื้อเพื่อที่จะซื้อสินทรัพย์อ้างอิง เมื่อเชื่อว่าราคาสินทรัพย์นั้นจะเพิ่มขึ้น จะได้กำไรเมื่อราคาตลาดของสินทรัพย์มากกว่าราคาใช้สิทธิ์ และมากกว่าค่า Call Premium Short Call ผู้ออกสิทธิ์ซื้อเพื่อที่จะขายสินทรัพย์อ้างอิง เมื่อเชื่อว่าราคาสินทรัพย์นั้นจะลดลง จะได้ผลตอบแทนคือ Call Premium จะเกิดการขาดทุนก็ต่อเมื่อราคาของตลาดสินทรัพย์นั้นมากกว่าราคาใช้สิทธิ์ สิทธิ์ในการขาย จะจ่ายค่าพรีเมียมโดยมี 2 สถานะคือ Long Put ผู้ถือสิทธิ์ขายเพื่อที่จะขายสินทรัพย์อ้างอิง เมื่อเชื่อว่าราคาสินทรัพย์นั้นจะลดลง หากถือครองสัญญานี้ในระยะยาวจะได้กำไร เมื่อราคาตลาดของสินทรัพย์นั้นน้อยกว่าราคาใช้สิทธิ์และมากกว่าค่า Put Premium Short Put ผู้ออกสิทธิ์ขายเพื่อที่จะซื้อสินทรัพย์อ้างอิง เมื่อเชื่อว่าราคาสินทรัพย์นั้นจะเพิ่มขึ้น จะได้ผลตอบแทนคือ Put Premium จะเกิดการขาดทุนก็ต่อเมื่อราคาตลาดของสินทรัพย์นั้นน้อยกว่าราคาใช้สิทธิ์ นี่คือตารางประเภทของสัญญาการใช้สิทธิ์ออปชั่นนะคะ ที่เอามาเป็นตัวอย่างนำเสนอให้ดูค่ะ ธุรกิจอนุพันธ์ค่ะ หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยได้รับอนุญาตจากสำนักงานกลต.ให้ประกอบธุรกิจตัวแทนซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในตลาด TFEX ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการซื้อขายตราสารอนุพันธ์นะคะ ที่อ้างอิงกับตราสารทุน ตราสารหนี้ สินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ และราคาหรือดัชนีราคาอื่น ๆ หลักทรัพย์บัวหลวงให้บริการตัวแทนซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ลูกค้าสามารถติดต่อเปิดบัญชีซื้อขายอนุพันธ์ผ่านผู้แนะนำการลงทุนที่ดูแลบัญชีซื้อขายหุ้นของท่าน และสามารถส่งคำสั่งซื้อขายผ่านผู้แนะนำการลงทุนได้ หรือส่งคำสั่งซื้อขายด้วยตนเอง และติดตามข้อมูลการซื้อขายเรียลไทม์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วย PC สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ช่วยให้ทุกการตัดสินใจลงทุนมีประสิทธิภาพ และไม่พลาดโอกาสสำคัญในการลงทุน ELN Equity Linked Note คือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงที่ออกมาแบบเพื่อสร้างผลตอบแทนระหว่างรอตั้งซื้อหุ้นแบบต่อราคา 3-5% จากราคาตลาด ตอบโจทย์นักลงทุนที่มีความสนใจลงทุนบนหุ้นใน SET 50 และชอบตั้งรอซื้อบนกระดาน ปัจจุบัน ELN ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 7-15% ต่อปี ขึ้นอยู่กับหุ้นอ้างอิงที่เลือก บนอายุสัญญา 1-3 เดือน ทั้งนี้ กรณีได้หุ้นจาก ELN จะเสมือนเป็นการซื้อหุ้นโดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น การลงทุน Equity Linked Note หรือ ELN กับหลักทรัพย์บัวหลวงนั้น นักลงทุนสามารถส่งคำสั่งซื้อโดยราคาหุ้น เป็นการเลือกราคาหุ้นแบบเรียลไทม์ไม่ต้องรอสิ้นวัน ทั้งที่สามารถออกแบบสัญญาได้หลากหลายบนการลงทุนเริ่มต้นที่ 1 ล้านบาท นอกจากนี้นักลงทุนยังสามารถขอปิดสัญญาก่อนหมดอายุได้ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใด ๆ การกำหนดราคาซื้อหุ้นได้ สามารถออกแบบสัญญาได้อย่างยืดหยุ่น โดยเลือกกำหนดราคาที่ต้องการรับหุ้น หรือราคาที่ใช้สิทธิ์ ได้ทั้งรูปแบบเปอร์เซ็นต์จากราคาตลาด และรูปแบบราคาบาท เลือกหุ้นอ้างอิงคุณภาพ สามารถเลือกหุ้นอ้างอิงที่สนใจได้อย่างอิสระตามมุมมองการลงทุนในดัชนี SET 50 ที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง และมีสภาพคล่องในระดับสูง ค่ะ ต่อไปนะคะ รับหุ้นโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่น หากได้รับหุ้นจากการลงทุนใน ELN เสมือนเป็นการซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าตลาด โดยไม่ต้องชำระค่าคอมมิชชั่นในการซื้อ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุนการลงทุนค่ะ